สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องบองปลายอยู่ทางบ้านเป็นไดมาครับฮ้อนบ่ครับเดือนมีนาบ่ทันเข้าเมษาก็ฮ้อนแล้วนะครับ อยู่กับช่อง Mr. Speed นะครับ ช่องนี้มีคำถามนะครับสำหรับ FC ที่อยู่ทางบ้านเนาะน้องๆนะครับ ที่ดูช่องนี้อยู่นะครับ วันนี้พี่ก็จะมีคำถามมาถามน้องๆนะครับคำถามตรงนี้สามารถนำไปถามเพื่อนต่อได้นะครับ คำถามมีอยู่ว่านะครับ มีชายคนหนึ่งเดินทางไปทะเลแดงนะครับ ซึ่งทะเลแห่งนี้นะครับ ถ้าโยนของลงไป ของนั้นจะเปลี่ยนไปนะครับ ของที่โยนลงไปนะครับ เป็นรองเท้าสีเขียวนะครับ รองเท้าสีเขียวโยนลงไปนะครับ ถามว่ารองเท้านั้นนะครับ จะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนะครับ ทวนคำถามนะครับน้องๆ มีชายหนึ่งคนเดินทางไปทะเลแดงนะครับ ซึ่งทะเลแห่งนี้นะครับ ถ้ามีคนโยนของลงไปนะครับ ของสิ่งนั้นจะเปลี่ยนสีนะครับ ของสิ่งนั้นจะเปลี่ยนสีนะครับ น้องๆฟังให้ดีนะครับ ซึ่งชายคนนั้นเดินทางไปถึงแล้วโยนรองเท้าลงไปนะครับ รองเท้าสีเขียวนะครับ โยนลงไปที่ทะเลสีแดง พี่มีคำถามว่าของที่โยนลงไปนะครับ จะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนะครับ น้องๆรู้หรือยังครับ ให้เวลาคิด5 วินาทีนะครับจับเวลานะครับ 1 2 3 4 5ครับผมเฉลยนะครับ ของที่โยนลงไปนะครับ เป็นรองเท้านะครับ รองเท้าจะเปียกนะครับน้องๆนะครับ นะครับคำถามต่อไปนะครับ คำถามข้อที่2มีคน100คนนะครับ ยืนบนหน้าผา อยากรู้ว่า คนที่เท่าไหร่จะตกหน้าผาตายนะครับผม น้องๆครับ มีคน100คนนะครับน้องๆยืนอยู่บนหน้าผานะครับ อยากรู้ว่าคนที่เท่าไหร่นะครับ จะตกหน้าผาตายนะครับ ให้เวลาคิด5วิเหมือนเดิมนะครับผมจับเวลาครับ1 2 3 4 5รู้หรือยังครับเฉลยนะครับเฉลยก็คือคนที่9นะครับคนที่9ขานะครับ จะตกหน้าผาตายนะครับ สามารถนำไปสอบถามเพื่อนได้นะครับ น้องๆนำไปถามกันเล่นนะครับ สนุกสนุกนะครับ อยู่กับช่อง Mr. Speed นะครับ ช่องนี้มีคำถามนะครับ น้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ด้วยนะครับ เพื่อพี่จะได้ 1,000 sub ไวๆนะครับผม คำถามข้อต่อไปนะครับ วันนี้พี่มาถามสัก5ข้อแล้วกันเนาะ คำถามข้อต่อไปคำถามข้อที่3นะครับ ปลาอะไรขี้เกียจนะครับ ปลาอะไรครับขี้เกียจน้องๆรู้หรือยังครับ ให้เวลา 5 วิครับจับเวลา 1 2 3 4 5เฉลยครับน้องๆรู้หรือยังครับว่าปลาอะไรขี้เกียจนะครับเฉลยครับ ปลาวาฬนะครับวงเล็บวานให้คนอื่นนะครับไม่ยอมทำเองนะครับอันนั้นก็วานอันนี้ก็วานอันนั้นก็วานในที่นี้ก็คือการใช้นะครับการใช้เพื่อนใช้คนนั้นคนนี้นะครับไหว้วานนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่4แล้วนะครับวันนี้พี่จะมาถามแค่5คำถามนะครับน้องๆฟังให้ดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับคำถามข้อที่4นะครับพระบูชารุ่นใดนะครับห้ามแขวนอยู่บนคอพร้อมกันนะครับ พระที่เราแขวนกันอยู่ทุกวันนะครับ พระรุ่นใดที่ไม่ให้แขวนพร้อมกัน เฉลยนะครับพระนางพญากับพระขุนแผนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวถูกขุนแผนปล้ำนะครับ ขุนแผนเจ้าชู้นะครับ อันนี้น้องๆอาจจะตามไม่ทันนะครับก็ลองไปอ่านประวัติขุนแผนดูนะครับ คำถามข้อต่อไปเลยดีกว่าครับข้อนี้ข้ามเลยแล้วกันคำถามข้อที่5นะครับ ล้างจานยังไงมือไม่เปียกนะครับ ลองไปถามคุณแม่ดูก็ได้นะครับสำหรับคุณแม่ใช้น้องๆล้างจานอยู่ที่บ้านนะครับลองไปถามดูนะครับล้างจานยังไงมือไม่เปียกแม่ล้างจานยังไงมือไม่เปียกนะครับให้คำตอบ5วินาทีเหมือนเดิมนะครับจับเวลาครับ1 2 3 4 5หมดเวลาครับผมเฉลยแล้วกันนะครับกินแล้วแช่ให้แม่ล้างนะครับผม ข้อนี้โดนใจน้องๆนะครับกินแล้วแช่ให้แม่ล้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mr. Speed ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้มีคำถามนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาถามกันใหม่เนาะน้องๆเนาะสวัสดีครับผมบ๊ายบายเราเจอกัน EP หน้านะครับ